อายุจริงสุดอึ้ง นักแสดงสาวลูกครึ่งคนนี้ไม่น่าเชื่อว่าเธออายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว เป็นนักร้องนักแสดงชาวไทยลูกครึ่งสวิตอิตาลีสำหรับนัทมีเรีย โดยเมื่อวานที่ผ่านมานัทได้โพสต์ภาพของตัวเองลงบนอินสตาแกรม โดยภาพนี้จะเห็นว่าเธอนั้นอยู่ในชุดโชว์ เอล เอส สุดจึ้ง แม้ว่าในปีนี้นัทจะมีอายุถึง สี่สิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าเธอนั้นดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี เป๊ะปังตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยล่ะค่ะ สำหรับนัทมีเรียก็เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการตามเพื่อนที่เป็นนางแบบไปลองทดสอบหน้ากล้องดู ในขณะที่มีอายุเพียงแค่ สิบสาม ปี และผลงานชิ้นแรกคือการถ่ายโฆษณาแครีนโลชั่น ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และตามมาด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารวัยน่ารัก จนกระทั่งปี สามสาม นัทมีเรียได้รับโอกาสจากบริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ให้แสดงเป็นนางเอกภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต คือฉลุย โครงการสอง คู่กับสุรศักดิ์วงศ์ไทย พระเอกชื่อดังในยุคนั้น ทำให้ชื่อของนัทมีเรียเริ่มเป็นที่รู้จักของประชาชน จึงทำให้มีผลงานด้านภาพยนตร์ออกมาอีกหลายเรื่อง อาทิ นัดกับผีตอนสี่ทุ่ม ป้อสำหรับบางวัน สมองกลอัจฉริยะ แต่ภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงให้กับนัทมีเรียเป็นอย่างมาก คือเรื่องเร็วกว่าใจไกลเกินฝัน คู่กับเพ็ญเพชรเพ็ญกุล ซึ่งก็ทำให้นัทมีเรียได้รับรางวัลตุ๊กตาเงิน สาขานักแสดงดาวรุ่งหญิง ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาครองได้สำเร็จค่ะ